สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Samurai Way หกสิบเก้า ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสัมผัสจิตวิญญาณ นักรบแห่งญี่ปุ่น วันนี้เราไม่ได้มาเล่าเรื่องของซามูไรผู้ภักดี หรือนินจาผู้ลึกลับ แต่เราจะมาเปิดเผยเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ผู้ที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะซามูไรผู้ทรยศ และการกระทำของเขาเนี่ยแหละครับ ที่ได้พลิกชะตาแผ่นดินญี่ปุ่นไปตลอดกาล ผมนชิน นักประวัติศาสตร์ซามูไรจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของเขาคนนี้ ซูเอะฮารุคาตะ ซามูไรผู้ทรงอิทธิพลแห่งตระกูลโออุจิ ผู้ที่เคยอยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจ แต่สุดท้ายกลับจบลงด้วยการทรยศ และจุดจบที่น่าเศร้า เรื่องราวของเขาไม่ได้มีแค่ความแค้น แต่มีทั้งความภักดีที่ถูกบิดเบือน และการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง มาร่วมดำดิ่งไปกับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยเล่ห์กล และการต่อสู้ที่ไม่มีใครยอมใครกันครับ ก่อนจะมาเป็นซูเอะฮารุกาตะ ผู้ทรยศ เขาคือทากาฟุสะ ชายหนุ่มผู้มากพรสวรรค์ เขาเกิดในตระกูลซูเอะ หนึ่งในตระกูลผู้รับใช้ที่ภักดีที่สุดของตระกูลโออุจิ ตั้งแต่เด็ก ฮารุกาตะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือกว่าใครๆ เขาถูกฝึกฝนวิชาดาบและยุทธวิธีตั้งแต่ยังเยาว์วัย ในอาณาจักรโชกุนและโดโจของตระกูล การฝึกฝนของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่การใช้ดาบ แต่รวมถึงการบัญชาการทัพและกลยุทธ์การรบอันแยบยล อาจารย์ของเขาถึงกับกล่าวว่า หากชายหนุ่มคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ เขาจะเป็นกำลังหลักในการปกป้องตระกูลโออุจิไปอีกหลายสิบปี เขาเติบโตมาพร้อมกับความคาดหวังจากทุกคน และด้วยความสามารถที่โดดเด่นนี้เองทำให้เขากลายเป็นที่โปรดปรานของไดเมโอโออุจิ